สวัสดีค่ะ วันนี้ฟิล์มเพร์นะคะ จะมา DIY กันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมา DIY โดยใช้หลอดค่ะ ก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ เป็นหลอดสีสีที่ฟิล์มเลือกมานะคะ สีเขาสวยมาก เวลาทำมันจะได้แบบมีสีสันสดใสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยฟิล์มก็จะเน้นไปทาง DIY นิดนึงนะคะ ก็จะมีทำเค้กทำของใช้อะไรแบบนี้นะคะ ก็อุปกรณ์อย่างแรกที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นหลอดค่ะ หลอดแบบนี้นะคะ หลอดสีสี เพราะว่าทำออกมาแล้วมันจะสวยมากๆ แล้วก็ต่อไปก็จะมีเป็นเทียนนะคะ เป็นเทียนตั้งโต๊ะแบบนี้ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นแก้ว แก้วใส แก้วใสนะคะ มีริบบิ้นนะคะ เอาไว้ตกแต่ง ฟิล์มเลือกมาเป็นริบบิ้นสีขาว มีกรรไกรนะคะ กรรไกรก็สำคัญค่ะ สำคัญมาก <laughs> กรรไกร แล้วก็จะมีเป็นนี่เลยนะคะ ที่เจาะรู จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็จะมีเป็นกระดาษไขค่ะ กระดาษไขแบบนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย วิธีการทำนะคะง่ายมาก เพราะว่าวันนี้เราจะมา DIY หลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ฟิล์มก็จะมา DIY อย่างที่หนึ่งก่อนก็จะเป็นที่ใส่เทียนตั้งโต๊ะนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เป็นแก้ว หลอด แล้วก็จะมีเป็นเทปกาวสองหน้านะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ขั้นแรกก็แปะกาวสองหน้าก่อนนะคะ แปะไปเลยค่ะ แปะตรงรอบๆแก้วนะ นี่ แล้วก็ตัด นี่นะคะ แปะไว้แบบนี้ แล้วเราก็แกะออกค่ะ ให้เหลือแค่ตัวกาวนะคะ สีขาวนี่ดึงออกไปเลย นี่นะคะ ก็จะเห็นเป็นตัวกาว แล้วต่อไปเราก็จะมาแปะหลอดค่ะ แปะหลอดไปให้เขาตรงๆกันแบบนี้ นี่ค่ะ ดันๆเขาไปหน่อยให้เขาแบบติด ติดไปกับกาวเลย ต่อไปก็ใส่หลอดไปอีกค่ะ ใส่สีตามใจชอบ แต่หลอดฟิล์มเนี่ยมีแค่ห้าสีนะคะ มีชมพูส้มเหลืองเขียวม่วง ก็ไว้อย่างนั้นละค่ะ ก็เรียงแค่ห้าสีเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะฟิล์มก็ทำที่ใส่เทียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่หลอดลงไปหมดแล้วนะคะ แปะไว้ด้านข้างหมดแล้ว และส่วนของตกแต่งฟิล์มก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ มาผูกค่ะ นี่นะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาใส่เทียนกัน นี่นะคะ เขาสวยมากเลย เดี๋ยวขอปิดม่านก่อน มันจะได้ดูมืดๆ นี่ เป็นไงคะ สวยไหม นี่นะ เป็นอะไรที่สวยมากนะคะ ตอนมืดๆเราก็มาใช้ได้ สวยนะ มันดูแบบเป็นสีรุ้งๆด้านในก็จะเป็นเทียน นี่นะคะ เป็นที่ใส่เทียนตั้งโต๊ะค่ะ สวยมาก เป็นการ DIY นะคะ จากของที่แบบว่ามีในบ้านนะ หลอดที่บ้านเราก็มีเต็มเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามา DIY ชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ DIY อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบบที่สองนะคะ เราจะมาทำเป็นกำไลค่ะ แต่ว่ากำไลเนี่ยเราต้องทำให้เขาเป็นฝอยๆแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ เราจะทำเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ วิธีการทำให้เป็นฝอยๆก็คือ เดี๋ยวฟิล์มจะตัดหลอดให้ดู เราจะตัดหลอดให้เขาเป็นแฉกๆ อุ้ย แบบนี้นะคะ ตัดเป็นเส้นๆ แล้วก็ตัดเป็นเส้นๆแบบนี้อีกทีนึงนี่นะคะ ตัดให้เขาเป็นเส้นๆแบบนี้ให้เยอะที่สุดนะ พอตัดให้เขาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาตัดตรงปลายกันอีกที ตัดตรงปลายๆนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นฝอยๆ ทำแบบนี้นะคะ ให้ได้เยอะที่สุดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าฟิล์มจะให้เพื่อนๆทำเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฟิล์มขอตัดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็ตัดตัวฝอยๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ แล้วต่อไปที่เราต้องเตรียมก็จะเป็นกระดาษไขนะคะ อันนี้คือพับครึ่งไว้แล้ว พับไว้แบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเตารีด แล้วก็จะมีเป็นที่เจาะรูนะคะ อันนี้มาค่ะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาเพื่อนๆทำเลยนะคะ โดยการ ใส่นี้ไปให้หมด แล้วก็เกลี่ยๆเขานิดนึงนะคะ อย่าให้เขาทับกันมาก พยายามเกลี่ย เกลี่ยให้ถึงปลาย บางอันที่เป็นแบบนี้ก็เอาออกไป พยายามอย่าให้เขาเห็นเป็นช่องรูๆนะคะ เพราะว่าตอนทำออกมาเนี่ยมันจะไม่สวย นี่ แล้วก็รีดได้ รีดได้อย่างแป๊บหนึ่ง แล้วขอจับฝั่งนี้ดีๆกัน แล้วก็จับรีดเลยนะคะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย นี่นะคะ เขาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรีดใหม่ แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ เฮ้ย สีสวยมากอะ เรนโบว์ นี่นะคะ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็จะมาดึง <gasps> โอ้โห มันก็จะร้อนนิดนึงนะคะ ในการแกะก็ ระวังกันนิดนึงนะ อันนี้ฟิล์มผู้เชี่ยวชาญ ดึงออกมาได้เลย เพราะว่าทำเขาแบนมาก คือแบบดูดิ แต่ว่าสีเขาสวยมากเลยนะคะ ดูสิ มาค่ะ เดี๋ยวฟิล์มขอตัดเล็มด้านข้างก่อน ตัดเล็มตรงหัวกับท้ายด้วย นี่นะคะ เป็นเส้นแบบนี้แล้ว สวยมากเลยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เจาะรูเจาะรู ในการเจาะรูก็จะบอกว่าระวังเขาหักด้วยนะ ได้แล้วนะคะ รูทั้งสองฝั่ง นี่ต่อไปเอาริบบิ้นขึ้นมา ริบบิ้นของเรานะคะ ริบบิ้น แล้วก็เอาหมุดออกเหมือนเดิม ตัดตัดตัด ประมาณไหน ประมาณนี้ การตัดริบบิ้น นี่นะคะ ริบบิ้น เดี๋ยวเรามาวัดกับมือก่อน อ๋อ ได้ ค่อยๆทำเขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวหัก นี่ ว้าย เหมือนจะหักเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นกำไลของฟิล์ม ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอผูกโบด้านในก็สวยมากเลยนะ นี่ เป็นไงน่ารักไหม ก็จะเสียงดังนิดนึงนะ ก็อย่างที่บอก เขากำลังต่อเติมบ้าน นี่นะ ก็สวยมากเลยนะคะ เป็นการ DIY กำไลเองจากหลอดนะคะ และอันแรกที่เราทำไปก็จะเป็นที่ใส่เทียนเห็นไหม ก็จะฟุ้งฟิ้งนิดนึง แล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ฟิล์มจะทำคือต่างหูค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำต่างหูกันเลยค่ะ ก็คือเราจะเอาหลอดมานะคะ แล้วก็จุ่มไปที่เทียน จ่อไว้กับเทียนแบบนี้นะคะ นี่นะคะแบบนี้ เขาก็จะเป็นหย่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จุ่มน้ำนะคะ จุ่มน้ำเสร็จเดี๋ยวเราเอามาตัดกัน จุ่มน้ำให้เขาหายร้อนนะ เอามาตัด ตัดเสร็จเขาก็จะเป็น พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้เราก็เก็บไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันนะคะ ขอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เราก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเราจะทำเป็นสีสายรุ้ง ต่อไปสีเขียว นี่ทำเสร็จแล้วเราก็จุ่มน้ำแล้วก็ตัด ตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็ทำหลอดนะคะ ที่แบบว่าเอาไปลนไฟแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นวงกลมแบบนี้เห็นไหม นี่นะคะ ทำมาทั้งหมดห้าสีนะคะ สีละสี่อัน แล้วก็เราจะมาทำเป็นต่างหูยังไง คือเราต้องเตรียมอันนี้มาด้วย ลืมบอกนะคะ เพราะอธิบายไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเหมือน ต่างหูที่แบบว่าเขาเป็นแบบคล้องอะแบบนี้นะคะ ก็เอามาหนึ่งคู่แล้วก็ริบบิ้นสองเส้นนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกัน ขั้นแรกคือฟิล์มนะคะ จะร้อยไปก่อนอันหนึ่ง ฟิล์มอยากได้สีส้มไว้ด้านล่างก็ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งอัน ให้เขาอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะคะ ให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้ แล้วต่อไปก็เลือกสีเลยค่ะ สีอะไรก็ได้ แล้วก็นี่เขาจะได้ไม่หลุดนะคะ แบบนี้ แล้วฟิล์มก็อยากใส่สีเหลืองก็ใส่ไปเลยนี่นะคะ ก็จะเป็นต่างหูแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ร้อยเข้าไปในรูนี้ ในรูของกลมๆอันนี้ อุ้ย อ๋อ ได้แล้วนี่นะคะ ใส่เข้าไปเสร็จแล้ว เราก็มัด มัดเสร็จเขาก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เดี๋ยวฟิล์มขอมัดก่อน เดี๋ยวฟิล์มขอทำทั้งหมดสองข้างแล้วก็เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็ทำต่างหูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีโบอยู่ด้านบนด้วยเห็นไหม คือสวยมาก นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะใส่ให้เพื่อนดูนะ รอแป๊บนึง แล้วตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็ใส่ต่างหูแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมก็จะมีทั้งโบ แล้วก็มีเป็นสีสันสดใสมากเลยนะคะ มีชมพูม่วงเหลืองเขียวส้มนะคะ ห้าสีเลย แล้ววันนี้นะคะ ฟิล์มได้มา DIY ให้เพื่อนดูนะคะ ทั้งหมด สามอย่างค่ะ ก็จะมีต่างหูนะคะ มีที่ใส่เทียนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกำไลค่ะ กำไลแบบนี้นะคะ มีโบด้านหลังด้วยนี่ แล้ววันนี้นะคะฟิล์มก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าการ DIY เนี่ยมันไม่ได้ทำยากขนาดนั้นนะคะเพราะว่าแค่เรามีอุปกรณ์นะคะเราก็ทำได้แล้วเห็นไหมดูจากต่างหูที่ฟิล์มใส่ตุ้งติ้งติ้งสวยไหม นี่นะคะน่ารักมากแล้วสำหรับวันนี้นะคะฟิล์มก็ขอไปก่อนนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็คราวหน้าเดี๋ยวเราจะมา DIY กันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย